หมึกครับก็ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับพอดีนะครับ ตอนซื้อมาก็แบบมันใหญ่เติบนะครับ เพราะตอนหนึ่งไปแล้วก็หดเข่าหดเข่านะครับ <laughs> เอานะครับ นี่ครับ เนียนๆเลย ปลาหมึกก็สิหอมจังหน่อยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องเนื้ออยู่เนื้อกินนะครับผมเอานะครับมื้อนี้ก็ ลงทะเลนะครับผมนี่ ได้ ปลาหมึกครับเป็นมื้อนี้สูตรหนึ่งครับหนึ่งปลาหมึกนะครับ กับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม ไม่ต้องเอาหลายอย่างห้างนะครับผมมา กินข้าวกินปลานะครับนำกันครับผม ซีบเจียวก่อนนะครับ อืม ปลาหมึกครับ อืม ปลากับก็ได้เป็น สลัดนะครับ อืม นี่หนวดหมึก อืม ก็ได้ข้าวสวยมากแก่เผ็ดพร้อมนะครับนี่ อืม นี่ครับ อืม อืม ถ้วยหมึกใส่น้ำจิ้ม ฉ่ำๆเลย อืม อืม หนวดหมึกครับ อืม ถ้วยน้ำจิ้มลงไป อืม ก็เป็นสีหยาๆนะครับ <laughs> ก็เป็นล่างดีแล้วนะ เอ้า อืม อืม หมึก ตัวหมึก กระดองนะครับเป็น อืม ขออนุญาตเซ็ตก่อนนะครับ น้ำจิ้มเขาจวดดีขนาดนะครับผม หมึกครับ ก็ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับพอดีนะครับ ตอนซื้อมาก็แบบมันใหญ่เติบนะครับ เพราะตอนหนึ่งไปแล้วก็หดเข่าหดเข่านะครับ <laughs> เอานะครับ สูตรสูตรง่ายๆนะครับมันเนี่ย ง่ายๆแซ่บๆอืม คักขนาดนะครับ อืม ต้นหอมนะครับ พันแล้วก็ตัวน้ำจิ้มลงไป อืม อืม หมึก ขาวคอลอนดีดีครับ อืม อืม ผมนี่มักกินเนี่ยครับ มันเป็นยอดหน่อยๆทั้งในนะครับ ของผักสลัดนะครับ ยอดหน่อยๆครับ อืม อืม น้ำจิ้มก็จวดดีนะครับ เหงื่อไหลใครหน่อยเลย ขออนุญาตเช็ดจักหน่อยก่อน อืม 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 ผมนี่มักกินเนี่ยครับ มันเป็นยอดหน่อยๆทั้งในนะครับ ของผักสลัดนะครับ ยอดหน่อยๆครับ อืม น้ำจิ้มก็จวดดีนะครับ เหงื่อไหลไข่หน่อยเลย ขออนุญาตเช็ดจักหน่อยก่อน อืม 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 นี่ครับ เนียนๆเลย ปลาหมึกกะทิหอมจังหน่อยนะครับเพราะว่า ตอนหนึ่งเนี่ยผม ห้องด้วยตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ อืม เออมันหอม แล้วก็จัดข้าวดีๆพร้อมนะครับผม อืม อืม ผักหลาย แซ่บ เอานะครับผม กินไปกินมาแปลนมาเลยนะครับผม <laughs> เอานะครับเวลาเรา กินอาหารนะครับเวลาเคี่ยวเวลาหยำนะครับเราต้องกินเอ่อเราต้องเคี่ยวต้องหยำให้มันละเอียดหรือว่าให้มันแหลกๆนะครับผมเวลากระเพาะย่อยก็สิได้ย่อยอาหารได้เต็มที่นะครับผม เอานะครับเพราะเอาเอ่อถ้าเรากินของกินปลาหรือว่ากินอาหารแล้วนะครับก็ต้องตามด้วยน้ำนะครับผม การกินน้ำของคนเท่านั้นนะครับก็ต้องกินมันเพียงพอนะครับ ในแต่ละมื้อนะครับโดยที่บ่ต่ำกว่าหกถึงแปดแก้วนะครับหรือว่าประมาณสองลิตรนะครับผม เอานะครับพอได้กินน้ำเข้าไปเป็นเป็นเป็นสีอิ่มๆนะครับผม <laughs> คนเฮานั้นนะครับบ่ว่าสิหิวส่ำใดนะครับก็สิกินได้ส่ำอิ่มนะครับผม ครับผมสำหรับท่านใดที่ได้เข้ามารับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอมาคอมเมนต์บอกนัวหัวมวลนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผมและก็ทางช่องเฮานำแหน่เด้อครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ให้ท่านที่ได้รับชมคลิปแล้วนะครับก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งครับเฮงๆปังๆมั่นๆนะครับตลอดปีและก็ตลอดไปครับขอให้มีเหี่ยวมีแห้งนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีแห้งสู้กับการกับงานสู้กับปัญหาที่เข้ามานะครับผมสู้ไปนำกันสู้ไปพร้อมกันนะครับผมไปพบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าเฮาสิมีเมนูแซ่บๆมีหยังมาสู่เบิ่งสู่กินอีกคือเก่านะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีหลายๆครับผมคัก